ท้องฟ้าสีครามในฤดูร้อน เสียงคลื่นกระทบฝั่ง และขนนกสีขาวที่ร่วงหล่นลงมาอย่างเชื่องช้า สำหรับใครหลายคน ภาพเหล่านี้อาจเป็นเพียงความทรงจำจางๆของอนิเมะเรื่องหนึ่งในอดีต แต่สำหรับอีกหลายคนรวมถึงผมด้วย มันคือภาพที่ตราตรึง คือบทเพลงที่คงดังก้องกังวานอยู่ในใจ และคือจุดเริ่มต้นของการเสียน้ำตาให้กับเรื่องราวบนจอภาพยนตร์การ์ตูน AIR ออกฉายครั้งแรกในปี 2005 อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผลงานอนิเมะที่ออกฉายมาเกือบ 20 ปียังคงถูกพูดถึง และคงทำให้ใครหลายคนต้องเสียน้ำตาและทุกครั้งที่ย้อนกลับไปดู คำตอบไม่ได้อยู่แค่ที่เนื้อเรื่องสุดซาบซึ้งของมัน แต่ยังซ่อนอยู่ในชื่อของสตูดิโอผู้สร้าง สตูดิโอที่ในวันนั้นยังไม่มีใครรู้จัก แต่ในวันนี้นั้นกลายเป็นตำนาน คลิปนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับมาสู่จุดเริ่มต้นของตำนาน เพื่อสรุปว่า AIR ไม่ได้เป็นเพียงอนิเมะเรียกน้ำตาชั้นดี แต่มันคือผลงานที่เป็นเสมือนปีกคู่แรก ที่ทำให้สตูดิโอเล็กๆ ที่ชื่อว่า Kyoto Animation ได้เริ่มโบยบิน และจารึกชื่อของตัวเองลงบนหน้าประวัติศาสตร์วงการอนิเมะไปตลอดกาล ก่อนที่ชื่อ Kyoto Animation หรือ KyoAni จะกลายเป็นคำพ้องของคำว่าคุณภาพในใจของแฟนๆอนิเมะทั่วโลก ย้อนกลับไปในช่วงยุค 90 ถึงต้น 2000 พวกเขาเป็นเพียงสตูดิโอเล็กๆ ที่ตั้งอย่างเงียบสงบในเมืองอุจิ จังหวัดเกียวโต ห่างไกลจากความวุ่นวายของศูนย์กลางอนิเมะในโตเกียว บทบาทหลักของพวกเขาในตอนนั้น ไม่ใช่แค่การสร้างอนิเมะของตัวเอง แต่คือการเป็นผู้ปิดทองหลังพระให้กับวงการที่เรียกว่า Subcontractor คือเมื่อสตูดิโอใหญ่ๆ สร้างอนิเมะฟอร์มยักษ์ พวกเขามักจะกระจายงานบางส่วนออกไปให้สตูดิโออื่นช่วยทำเพื่อให้ทันกำหนดฉาย และ KyoAni คือหนึ่งในสตูดิโอที่สตูดิโอใหญ่ๆไว้ใจ ให้ทำงานที่ต้องการคุณภาพสูง และผลงานที่ผ่านมือพวกเขานั้นก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้สุดเดือดในอินุยาฉะ ความลื่นไหลของงานภาพในหนังโรงเครยอนชินจัง หรือแม้แต่ผลงานระดับตำนานอย่างอากิระ ก็มีชื่อ Kyoto Animation เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการผลิตด้วย แม้จะไม่ได้เป็นเจ้าของผลงาน แต่ชื่อของพวกเขาก็เริ่มที่รู้จักในวงกว้าง ว่าที่อยากได้งานที่มีคุณภาพ ลายเส้นที่เนียบ และการเคลื่อนไหวที่ใส่ใจในรายละเอียด KyoAni คือคำตอบ สิ่งนี้คือ DNA ที่ซ่อนอยู่ในเงามาตลอด ความพิถีพิถันที่เกินกว่ามาตรฐานของสตูดิโอรับจ้างทั่วไป ความใส่ใจในทุกรายละเอียด เฟรมที่พวกเขาวาด มันคือการซุบซ้อมฝีมือ คือการสั่งสมประสบการณ์ รอวันที่จะได้มีผืนผ้าใบเป็นของตัวเอง และแล้วในปี 2003 พวกเขาได้ลองชิมลางสร้างแอนิเมชันสั้นของตัวเองเรื่องมุนโต แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง KyoAni ยังคงต้องการวัตถุดิบที่สมบูรณ์แบบ เพื่อที่จะประกาศให้โลกรู้ว่า พวกเขาพร้อมที่จะโบยบินแล้ว และเมื่อยอดฝีมืออย่างKyoAni กำลังมองหาเรื่องราวที่จะมาเป็นผลงานแจ้งเกิดของตัวเอง พวกเขาก็ได้พบกับวัตถุดิบชั้นเลิศ จากผู้สร้างที่กำลังเป็นตำนานในอีกฟากหนึ่งของวงการ นั่นคือวงการ Visual Novel และในโลกของ Visual Novel ไม่มีชื่อไหนที่จะขลังและทรงพลังไปกว่า Key อีกแล้ว Key คือสตูดิโอพัฒนาเกมที่สร้างปรากฏการณ์ด้วยการบุกเบิกแนวเกมที่เรียกว่านาคิเกะ หรือแปลตรงตัวว่าเกมเรียกน้ำตา สูตรสำเร็จของพวกเขาคือการสร้างเรื่องราวที่ช่วงแรกนั้นเต็มไปด้วยความสดใส comedy เบาสมอง และความสัมพันธ์อันอบอุ่นของเหล่าตัวละคร ก่อนที่จะค่อยๆ เผยปมดราม่าอันหนักหน่วง โศกนาฏกรรม หรือเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่บีบคั้นหัวใจผู้เล่น จนนำไปสู่ฉากจบที่ทำให้คุณนั้นต้องเสียน้ำตาอย่างสุดกลั้น ก่อนหน้า AIR นั้น ผลงานที่สร้างชื่อ Key จนโด่งดังไปทั่วญี่ปุ่นคือ Kanon ซึ่งวางจำหน่ายในปี 1999 และกลายเป็นเกมในตำนานที่พิสูจน์ให้เห็นว่าสูตรนาคิเกะนั้นประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มาถูกนำไปสร้างอนิเมะครั้งแรกในปี 2002 ซึ่งก็เผามากๆ แต่ก็สร้างฐานแฟนคลับประมาณหนึ่ง ที่พร้อมจะติดตามผลงานต่อไปของ Key อย่างเหนียวแน่น ดังนั้นเมื่อ Key ประกาศเปิดตัวผลงานอันดับที่ 2 AIR ในปี 2000 มันจึงกลายเป็นที่จับตามองของแฟนๆในทันที AIR ยกระดับความซับซ้อนเรื่องราวไปอีกขั้น มันไม่ได้มีแค่พาชีวิตประจำวันในฤดูร้อนเท่านั้น แต่ยังแบ่งโครงสร้างเรื่องราวออกเป็น 3 บท คือ Dream Summer และ AIR มันคือส่วนผสมที่ลงตัวระหว่าง 1 เรื่องราวการเดินทางของชายหนุ่มพเนจรกับหญิงสาวผู้โดดเดี่ยวในเมืองเล็กๆริมทะเล 2. ดราม่าครอบครัวที่ลึกซึ้งและสะเทือนใจ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูก และ 3. ตำนานโศกนาฏกรรมนับพันปีของหญิงสาวที่มีปีกที่ถูกจองจำบนท้องฟ้า ปริศนาที่เชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน นี่คือวัตถุดิบชั้นยอดที่KyoAni เลือก เรื่องราวที่มีทั้งความสดใส ความเศร้า ความลึกลับ และฐานแฟนคลับที่รอคอย มันคือบททดสอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด คำถามต่อไปก็คือ เมื่อยอดฝีมือด้านงานภาพอย่างKyoAni ได้มาเจอกับสุดยอดเรื่องราวเรียกน้ำตาอย่าง AIR พวกเขาจะสร้างสรรค์มันออกมารูปแบบอนิเมะได้อย่างไร นี่คือสิ่งทำให้ AIR นั้นกลายเป็นผลงานที่แตกต่างและน่าจดจำ สิ่งแรกที่KyoAni เนี่ยมอบให้กับ AIR คือชีวิตผ่านงานภาพที่เหนือชั้น ในเกม Visual Novel เราเห็นภาพนิ่งพร้อมตัวอักษร แต่ KyoAni ได้เปลี่ยนภาพเหล่านั้นให้กลายเป็นโลกที่เคลื่อนไหวและหายใจได้ พวกเขาไม่ได้แค่ลอกภาพจากเกมมาทำเมะ แต่เป็นการตีความใหม่ด้วยภาษาภาพยนตร์ ดูอย่างฉากที่เห็นในอนิเมะทั้งเพลงเปิดเอยฉากในอนิเมะเอยจากภาพพื้นหลังนิ่งๆ กลายเป็นฉากที่พลิ้วไหวสวยงามตามสายลม แสงแดดที่สาดส่องลงมาบอกเล่าความรู้สึกถึงความอบอุ่นในช่วงเวลาสั้นๆ การใช้แสง เงาและองค์ประกอบตามธรรมชาติอย่างท้องฟ้าและทะเล ไม่ได้เป็นแค่ฉากหลังอีกต่อไป มันกลายเป็นตัวละครอีกตัวที่ช่วยสะท้อนอารมณ์ของเรื่องราวในขณะนั้น นอกเหนือจากงานภาพแล้ว การกำกับและการลำดับเรื่องราวคืออาวุธหลักสำคัญที่KyoAni ใช้ ผู้กำกับอิชิฮาระทัตสึยะวางจังหวะของเรื่องได้อย่างเฉียบขาด จากช่วงแรกที่เต็มไปด้วยมุกตลกและบรรยากาศสบายๆสไตล์ฤดูร้อน อนิเมะค่อยๆลดจังหวะลง เริ่มแทรกฉากให้ชวนฉุกคิด บรรยากาศที่เริ่มหมดลงทีละน้อย มันคือการค่อยๆบิวหรือปูอารมณ์ให้คนดูนั้นผูกพันกับตัวละครโดยไม่รู้ตัว และเมื่อถึงจุดไคลแม็กซ์ การตัดต่อที่บีบคั้น การใช้ความเงียบเข้ามาทำลายจังหวะ และการแช่ภาพในวินาทีสำคัญ ทั้งหมดนี้ถูกคำนวณเป็นอย่างดีเพื่อขยี้อารมณ์ของคนดูให้ถึงที่สุด อีกหนึ่งลายเซ็นของKyoAni ที่เริ่มฉายชัดในเรื่องนี้ คือการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ตัวละครนั้นดูมีชีวิต พวกเขาไม่ได้แค่พูดหรือขยับปาก แต่พวกเขามีการแสดง สังเกตการสะบัดของเส้นผมเวลาลมพัด ภาษากายเล็กๆน้อยๆหรือการเปลี่ยนสีหน้าเพียงนิดเดียวที่สามารถสื่ออารมณ์ได้มากมาย สิ่งเหล่านี้คือรายละเอียดที่สตูดิโอใหญ่หลายที่มองข้าม แต่สำหรับKyoAni มันคือสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าตัวละครเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริง และทำให้เราเจ็บปวดไปเพราะพวกเขาได้ง่ายขึ้น จุดนี้แหละทำให้งานภาพของKyoAni เนี่ย นี่คือขนาดเมะปี 2005 นะ ถ้าเกิดมันนับลายเส้นตาโตเนี่ย พวกงานสี การลงสี การขยับแอนิเมชันเนี่ย มันดูไม่เก่าเลยอะ และสุดท้ายคงเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงการใช้เสียงและดนตรีนะครับ เพลงประกอบในเกมนั้นก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว และKyoAniก็รู้ว่าต้องนำเพลงเหล่านี้เนี่ยมาวางในจังหวะไหนที่ถูกต้องเพื่อสร้าง Impact สูงสุด และเพลงเปิดในตำนานอย่างโทริโนะอุตะมาใช้ในฉากสำคัญ มันเป็นเพลงที่ตอกย้ำธีมของเรื่อง กับวางเพลงปิดอย่าง Farewell Song ถือว่าเป็นเพลงของคีที่ underrated มากเลยนะ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะเพลงจบ ไม่แต่พูดถึงเพลงเปิดอะเนาะ แต่ยิ่งเพลงตอนจบเอาโซละด้วยนะครับ ที่โอ้โหแบบมันฆ่าคนดูเลย
やっとたどり着いた。ずっとさ。
องค์ประกอบทั้งหมดนี้ภาพที่งดงาม การกำกับที่เฉียบคม ตัวละครที่มีชีวิต การใช้ดนตรีทรงพลัง อาจจะมีข้อด้อยเรื่องการลำดับเรื่องบ้าง เพราะจำนวนตอนมันแค่ 12-13 ตอนเนี่ยมันค่อนข้างสั้นอยู่นะครับ แต่ Kyoto Animation ก็ได้เติมเต็มจิตวิญญาณให้กับเรื่องราวนี้ และสร้างผลงานระดับ masterpiece เป็นของตัวเองขึ้นมาครั้งแรก และอย่างที่เห็นทันทีที่ AIR ออกฉาย มันได้สร้างปรากฏการณ์ที่เหนือความคาดหมาย ผลงานที่เกิดจากสตูดิโอที่เคยอยู่แค่ในเงา ตอนนี้ได้กลายเป็นอนิเมะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเรื่องหนึ่งในปี 2005 เสียงชื่นชมหลั่งไหลมาอย่างท่วมท้นทั้งในด้านคุณภาพงานภาพที่สวยงามราวกับภาพยนตร์ และการเล่าเรื่องที่โคตรขยี้อารมณ์อย่างหมดจดโดยเฉพาะตอนจบ Kyoto Animation ได้แจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ความสำเร็จของ AIR ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มันได้กลายบทพิสูจน์ ที่ทำให้ความร่วมมือระหว่าง Key และ Kyoto Animation กลายเป็นคู่ขวัญในตำนาน ความสำเร็จนี้นำมาสู่การรีเมคคานอนใหม่อีกครั้งในปี 2006 ซึ่งได้KyoAni ยกระดับผลงานภาพและเรื่องราวให้สมบูรณ์ขึ้นไปอีก และก็แน่นอนผลงาน masterpiece ที่ถูกยกว่าเป็นหนึ่งอนิเมะดราม่าที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่าง Clannad และก็ After Story ในปี 2007 AIR คือจุดเริ่มต้นของไตรภาคศักดิ์สิทธิ์ Holy Trinity ที่สร้างนิยามใหม่ให้กับอนิเมะแนวเกมเรียกน้ำตา และทำให้ชื่อของ Kyoto Animation กลับมาที่รู้จักในระดับโลก และที่สำคัญที่สุดก็คือ AIR เป็นผลงานที่ได้วางรากฐานสไตล์ของ KyoAni ที่แฟนๆรู้จักและรักมาถึงทุกวันนี้ คือความพิถีพิถันในงานภาพ การกำกับที่เน้นอารมณ์ความรู้สึก การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้โลกและตัวละครดูมีชีวิต ทั้งหมดนี้คือ DNA ที่ถูกเพาะสร้างขึ้นมาและฉายแววอย่างเต็มที่ใน AIR ก่อนที่จะถูกส่งไปยังผลงานอื่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซูมิยะฮารุฮิ เคอง เฮียวกะ ไปจนถึงผลงานยุคใหม่อย่าง Violet Evergarden AIR คือเครื่องยืนยันว่าคุณภาพคือสิ่งที่สตูดิโอนี้ให้ความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด มันได้สร้างแบรนด์ที่ให้ผู้ชมเชื่อมั่นว่าเมื่อใดก็ตามที่เห็นชื่อ Kyoto Animation พวกเขาจะรับชมผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน แล้วก็มีใครบางคนไปเผามัน แล้วก็มีใครบางคนไปเผาบริษัทนี้นะครับ เรียกว่าเฮงซวยมาก ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเรื่องราวของ AIR บางส่วนเนาะ ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะมีคลิปประเด็นเกี่ยวกับ AIR เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธีมเรื่องราว เพราะส่วนตัว AIR ในบรรดา Holy Trinity อ่ะ AIR นี่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่เนาะ แถมกลายเป็นการ์ตูนคีที่ปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากเมื่อเทียบกับ Clannad Angel Beats อะไรแบบนั้น แต่ด้วยความที่ AIR ผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับ ผมมีแผ่นด้วยนะ ซื้อ box set มาตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ box set สวยมากด้วย จำได้เลยตอนดูครั้งแรกอ่ะ โอ้โห คือมันสะเทือนใจ โดยเฉพาะ part ย้อนอดีตอะเรื่องราวของคณะ ชาติที่แล้วของมิซุซุอ่ะ คือมัน น่าสงสารเนี่ยคือเด็กสาวที่มีปีกและถูกสาปแบบชั่วลูกชั่วหลานนับพันปีอ่ะ เรื่องราวของแอร์มันคือโศกนาฏกรรมของหญิงสาวที่มีปีกผู้ถูกจองจำและการเดินทางนับพันปีเพื่อปลดปล่อยเธอให้ไปอิสระ แต่อีกแง่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวเชิงสัญลักษณ์ของตัวสตูดิโอเอง สตูดิโอที่เปรียบได้ศักยภาพหรือปีกแต่ถูกจำกัดด้วยบทบาทผู้ช่วยมาเนิ่นนาน AIR คือผลงานที่พวกเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองขึ้นมา และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า พวกเขาเองก็โบยบินได้เช่นกัน AIR คือจุดเริ่มต้นของตำนาน คือปีกคู่แรกที่พา Kyoto Animation ทะยานสู่ฟากฟ้า และกลายเป็นดวงดาวที่ส่องสว่างในวงการอนิเมะมาจนถึงทุกวันนี้ แต่เช่นเดียวกับเรื่องราวของหญิงสาวบนฟากฟ้า แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความงดงามและความทรงจำที่ผลงานชิ้นนี้มอบไว้ ก็จะยังคงอยู่กับพวกเราตลอดไป
この想いを乗せて高く舞い上がれ悲しみをここへこの鳥の